RPM Nation ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของคนรักความเร็ว ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะลึกรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่น่าสนใจที่สุดจากทั่วโลก และในวันนี้เรามาเจอกันกับการรีวิว Dodge Viper ปี 2025 รถสปอร์ตอเมริกันระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งด้วยความดุดันและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม Dodge Viper 2025 ได้รับการออกแบบใหม่เกือบทั้งหมดโดยยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็น Viper ที่หลายคนหลงใหลไว้ได้อย่างชัดเจน ด้านหน้ารถมาในสไตล์ที่ดุดันมากขึ้น ไฟหน้า LED แบบใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัยและโฉบเฉี่ยว เส้นสายตัวถังดูแน่นกระชับพร้อมช่องระบายอากาศที่ออกแบบมาเพื่อการไหลเวียนอากาศที่ดีขึ้น ด้านหลังของตัวรถถูกปรับให้กว้างขึ้น ช่วยเพิ่มความเสถียรเมื่อขับด้วยความเร็วสูง พร้อมกับไฟท้ายดีไซน์ใหม่และดิฟฟิวเซอร์หลังที่ดูสปอร์ตเต็มขั้น ในส่วนของขุมพลัง Dodge Viper 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ V10 ขนาด 8.4 ลิตรที่ถูกปรับปรุงให้มีกำลังสูงสุดถึง 710 แรงม้าแรงบิดมหาศาลช่วยให้รถสามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาประมาณ 3 วินาทีระบบเกียร์เป็นแบบแมนนวล 6 สปีดที่ยังคงเสน่ห์ขององค์การควบคุมแบบดั้งเดิมไว้ หรือจะเลือกเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดสำหรับสายสปอร์ตที่ต้องการความสะดวก ระบบกันสะเทือนและช่วงล่างได้รับการพัฒนาให้รองรับทั้งการขับบนถนนปกติและสนามแข่ง ตัวรถถูกลดน้ำหนักลงด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมแบบใหม่ ทำให้การควบคุมเป็นไปอย่างมั่นคงและแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกสมรรถนะสูงจาก Brembo ที่ช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ ภายในห้องโดยสารของ Dodge Viper 2025 ถูกออกแบบมาเพื่อคนรักความเร็วโดยเฉพาะ เบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มด้วยหนังแท้พร้อมการเย็บลายพิเศษ พวงมาลัยทรงสปอร์ตพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆทำให้ผู้ขับขี่สามารถโฟกัสกับการขับได้เต็มที่ หน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบใหม่แสดงข้อมูลสำคัญทั้งหมด รวมถึงระบบ Infotainment ที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและระบบนำทาง ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยก็ไม่ถูกละเลย Dodge Viper 2025 มาพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติกล้องรอบคันระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบช่วยควบคุมการทรงตัวเพื่อให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกการเดินทาง สรุปแล้ว Dodge Viper 2025 เป็นการกลับมาที่ทรงพลังและน่าประทับใจอย่างยิ่งของรถสปอร์ตอเมริกันที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ทั้งในด้านการออกแบบสมรรถนะและเทคโนโลยีใหม่ๆที่ใส่เข้ามาทำให้ Viper รุ่นนี้ไม่ใช่แค่รถสำหรับนักสะสม แต่ยังเป็นรถที่ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานจริงในทุกๆวัน หากคุณชื่นชอบรีวิวรถยนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง RPM Nation ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับรถใหม่รุ่นเด็ดๆ อีกมากมายที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้